ผักบุ้งพี่น้องกินได้หลายตาหวานตอนสมัยเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าเพิ่นว่า
แม่นอีหลีบ่ฮึ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนมื้อนี้พบกับเมนูตำเหลาทะเลแซ่บๆพี่น้องมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างแม่นบ่เขาว่า <laughs> ลุยเลยค่ะ
เอามันกินหยังนั่น <laughs> มากินน้ำแน่ ป๊าด
เอากินก็กินสั่นมาสิบ่เอิ้นเด้อนี่
คือโตใหญ่แท้
คือมาถึงเวลากูว่าเสียงยางผู้ใดวะ
ป๊าด
กินลุย
เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า นั่งนั่งนั่งเฮา
นั่ง
นั่งยองๆนั่งยองๆสไตล์สวยปุ๊ดลุดพี่น้อง
เอาได้บัดนี้
เอาเลยจ้า คำแรกแหกหมานบ่สิกินให้ผู้บ่าวเบิ่ง
ผู้บ่าวทางใดมีอยู่บ่ <laughs> สิแค้นคอได้เนาะถามหาผู้บ่าว ผู้บ่าวทางใดมีอยู่บ่ผู้บ่าว อืม
สีเครื่องล้างกัน
โตใหญ่ครับ อืม กินเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บบ่
แซ่บ บักหุงเหิ่ม
ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้อง เอาลืมเส้นเล็ก เดี๋ยวยังกิน
อืม
กินตำเหลาซะก่อน ผักบุ้งพี่น้องกินได้หลายตาหวานตอนสมัยเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าเพิ่นว่า
แม่นอีหลีบ่ฮึ
<laughs> ตาหวานบ่ซั่น
แม่นอีหลีบ่ฮึ
ขอบตาดำตาเนี่ยบ่น่าสิเกี่ยว กุ้งสะดุ้งจ้ะ หวานหวานกรุบกรุบ บ่ได้เสียบให้สิได้เงินบ่นะ
กุ้ง ยั่วๆจ้า
กินสองคำคำพอ ง่ายมองเฮา แซ่บ สุดยอด
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
สดน้ำ
ย่างมาจาดจ้ะ <laughs>
ว่าพี่บ่เอิ้นว่ะ
อ๋อบ่เอิ้นจั่งใดเนาะ
เอ้ย
ท่ากินอยู่บ่เอิ้นจั่งใด <laughs>
กัดบ่ได้ว่ะพี่น้อง คุณดูนิ้วเจ็บๆขออนุญาตไปกินต่อกันเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้หม่องนี้มันนั่งยองๆขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย